กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะออยมีสเปรย์น้ำแร่ตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่ค่ะเป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Leeyah นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่จากธรรมชาติเลยนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยดูอิ่มน้ำดูชุ่มชื่นไม่พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันดูนะคะ หลังจากที่ออยใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยนะคะว่าที่รูขุมขนกว้างๆตรงนี้นะคะ มันจะตื้นขึ้นนะคะ คือใช้ดีมากแต่ว่ามันดูแบบนี้ยังเห็นผลไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกับคุณแม่ของออยเองนะคะ นี่นะคะนี่คือเป็นคุณแม่ของออยเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีดตรงคอกันนะคะ เนี่ยคือดูจะเป็นผิวแบบเหี่ยวๆนะคะ มีรอยย่นนะคะ เยอะมากนะคะ เดี๋ยวหลังจากฉีดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขย่าก่อนใช้นะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวแล้วก็ไปฉีดไปตรงที่บริเวณที่เรามีปัญหาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตบๆนะคะ รอสักห้านาทีนะคะ ผิวตรงที่เราฉีดเนี่ย มันจะดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะ กลิ่นมันจะเป็นแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็เย็นเบาสบายนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ กดๆไป ประมาณห้านาทีนะคะ ถึงจะเห็นผล มันจะไม่เห็นแบบชัดเจนมากนะคะ เพราะว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ แต่คือครั้งแรกที่ใช้เนี่ย มันจะรู้สึกได้เลยว่าผิวตรงคอบริเวณคอที่เรามีปัญหาเนี่ย มันจะตื้นขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเริ่มแบบยังไม่ครบห้านาทีนะคะ เราก็กดไปนะคะ ผิวตรงที่เหี่ยวๆเนี่ย มันจะมันจะตึงขึ้นนะคะ มันจะชุ่มชื่นขึ้น คุณแม่รู้สึกไหมคะว่าผิวมันตึงๆ ค่ะ ตึงขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฝั่งนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ สังเกตดูนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ถึงห้านาทีเลยค่ะ เนี่ยมันจะเรียบขึ้นนะคะ มันจะตึงขึ้น ฝั่งนี้คือจะเหี่ยวอยู่เห็นไหมคะทุกคน คือเห็นผลชัดเจนมาก คือดีมากๆนะคะ คือไม่ได้โม้เลยนะคะ อ่ะ สังเกตตรงๆนะคะ เห็นไหม รอยเหี่ยวจะเห็นชัดมากเลยนะคะ ตรงนี้ แต่ฝั่งที่เราฉีดมันจะตื้นขึ้นนะคะ เนี่ยดีงามมากนะคะ อันนี้คุณแม่ใช้ครั้งแรกเลยนะคะ เพราะว่าปกติออยใช้เองนะคะ นี่นะคะ ไม่จกตาเลยนะคะ ดีมากๆ ดูค่ะทุกคน ดีจริงๆเลยแม่ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารเคมี ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ จนถึงอายุ ห้าสิบ กว่าเลยนะ